Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Does
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกคน เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เรามาทำลุคนี้ค่ะ มันต้องหันอย่างนี้หน่อยหน่อยค่ะ <laughs> ตาม reference ของเรานั่นเองนะคะ คลิปนี้ตามชื่อคลิปเลยนะคะนัตตี้มาทำเป็นลุคความลับนางฟ้านะคะ หรือว่าคิมจูกยองนั่นเองนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยนัตตี้เพิ่งจะได้แบบมาอ่านนะคะ คือทุกคนก็อาจจะอ่านกันไปจนหมดแล้ว อาจจะดูเป็นซีรีส์กันไปจะจบแล้วหรือเปล่านะที่ไม่รู้ว่าซีรีส์เขาจบหรือยัง น่าจะจบไปแล้วแหละเนอะอืม ทุกคนก็แบบว่าแต่งลุคนี้ไปเยอะกันหลายคนแล้วนะคะ แต่ว่านัตตี้เพิ่งจะมีโอกาสได้เข้าไปอ่านแล้วแบบเฮ้ยน่ารักดี แล้วแบบเวอร์ชันการ์ตูนอะตลกดีนะคะ ก็คือความลับนางฟ้าเนี่ยมันก็เหมือนชีวิตของผู้หญิงทุกคนนี่แหละในแบบช่วงแรกๆยังแต่งหน้าไม่เป็น แต่งแล้วอาจจะเละบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่แต่งเลยมันก็จะแบบนะ ดูเป็นแบบไม่มีความมั่นใจ ดูเป็นอีกคนนึงโดนเพื่อนๆบูลลี่อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เลยแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ โดยการขัดสีฉวีวรรณแต่งหน้าแต่งตัวทำผมเมคอัพต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าไปดูเลยดีกว่านะคะว่านัตตี้มีวิธีการแต่งหน้าแล้วก็มี item อะไรบ้างในลุคนี้ ไปค่ะ มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกนะ หลังจากที่ลงสกินแคร์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนัตตี้จะลงเป็นตัวนี้ค่ะ เราหยิบครีมซองมาใช้นะคะ ตัวนี้เป็น Kisaa BB Semi-Matte ค่ะ คือนางเลิศจริง ตัวนี้จะเป็นเนื้อที่แบบกึ่ง matte นะคะ บางเบาแล้วทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ มาในรูปแบบซองแบบนี้คุ้มมาก ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ทุกคนที่จะช่วยเคลือบผิวของเราให้กระจ่างแสงนั่นเองก็คือแบบผิวเราจะดูกระจ่างแสงทุกมุมมองของแสงนั่นเอง ที่ที่เลือกตัวนี้มาแต่งในลุคนี้นะคะ เพราะว่าต้องการให้ผิวอะดูเป็นแบบบางเบาดูธรรมชาตินะคะ แต่ว่าก็ปกปิดเนียนสวยนะคะ ก็เลือกใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เขาบอกว่าผิวเบอร์ไหนก็สามารถใช้ได้นะคะ นี่ เนื้อเขาจะเป็นออกมาเหลืองๆแบบนี้เลย เหมาะกับสภาพผิวของคนไทยนะคะ ที่จะลง จุดๆแบบนี้ลงเป็นครึ่งหน้าให้ดูใต้ตรงใต้ตากันหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นนางฟ้าในวันนี้นะคะ นัตตี้ใช้คู่กับพับลง cushion นะคะ ตัวนี้จะเป็นจาก Happy Sunday นะคะ น่ารักมากก็ตบๆแบบนี้นะคะ หรือว่าใครถนัดใช้มืออะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าใช้ง่ายมาก เนื้อเขาคือเกลี่ยง่ายมากนะคะเนี่ยแป๊บเดียว แล้วคือ บี บี ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะปรับระดับอะในตัวน่ะเข้ากับทุกสีผิวได้เลยนะคะนางเลิศ แล้วเขาเป็นนวัตกรรมเคลือบผิวที่เรียกว่านวัตกรรม Neo Sticker นะคะ ที่จะช่วยเคลือบผิวของเรานะ เวลาที่แบบแสงมากระทบอ่ะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสวยใสทุกมุมมองนะคะอ๋อ ไม่น่าหรอกนะที่ได้กลิ่นกุหลาบอ่อนๆนะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมของกุหลาบด้วยนะคะ เป็นสาร antioxidant นะคะ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยแบบต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ บำรุงในตัว นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี hyaluronic acid นะคะ มีวิตามินซี มีคอลลาเจน แล้วก็มีกลูตาไทโอนด้วย จัดเต็มในหนึ่งซอง มี เอส พี เอฟ ด้วยนะคะ ให้มาค่อนข้างเยอะเลยคือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะคะ ตรงไหนที่เรามีจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ tap tap เพิ่มได้ นี่ตรงนี้นัตตี้มี วิหายแวบไปเลย คือเนียนมาก โอ้ my god เนียนแบบเนียนมากจริงๆอะตัวนี้นัตตี้ลองใช้มาแล้วนะคะ คือแบบคุ้มมากกับซองเนี้ย เนื้อเหมือนรองพื้นแบบแพงๆเลยอะทุกคน เปรียบเทียบดูนะคะ ด้านนี้ทาแล้วกับด้านนี้ยังไม่ได้ทานะคะ เห็นเลยว่าผิวคือแบบจะเนียนขึ้นมากเลย แล้วก็สีอะสีของ บี บี คือแบบเข้ามากเลยนะกับผิวของนัตตี้อะที่เขาบอกว่าจะปรับเข้ากับสีผิวเรานี่มันอย่างนี้เองใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราทาอีกหนึ่งข้างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ช่วยคุมมันนะคะ กันน้ำกันเหงื่อด้วยเหมาะกับประเทศไทยนะคะ แล้วก็เหมาะกับในช่วงนี้ด้วยแหละ ที่เราต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะคะ ลุคนี้หลายคนน่าจะทำไปกันเยอะแล้วนะ <laughs> ทางนี้เพิ่งจะแบบเพิ่งจะมีโอกาสได้ไปอ่านน่ะ จริงๆนะที่แบบได้รับแบบ inbox เยอะนะคะว่าให้แบบแต่งให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนัตตี้ก็แบบอะไรวะเรื่องอะไรวะก็เลยแบบไม่ได้สนใจแล้วก็แบบปล่อยผ่านไปแล้วอยู่ดียังไงก็ไม่รู้คิดแบบอยากอ่านน่ะเออก็เข้าไปอ่านน่ะในเว็บตูนน่ะเออน่ารักดีตลกดีตลกด้วยงานผิวลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผิวก็จะเรียบเนียนแบบนี้นะคะ ต่อไปนะจ๊ะลุคที่เราจะแต่งในวันนี้นะ จริงๆเนี่ยเขาเขาเป็นแบบเวอร์ชันการ์ตูนก่อนใช่ปะแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้เขามีเป็นเวอร์ชันแบบซีรีส์แบบที่เป็นแบบคนแสดงจริงๆแล้วนะคะ แต่ว่านัตตี้ชอบตัวนี้นะคะ เนี่ยชอบลุคแบบนี้มากเลย น่ารักมากมีความละมุนละไม แต่ว่าเราก็คงไม่สวยเท่าการ์ตูนอะก็คือจะแต่งเป็นลุคนี้นะคะ เราก็ต้องแกะเมคอัพจากหน้าการ์ตูนแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะทรงผมต่างๆด้วยนะจ๊ะ ตาเป็นสีน้ำตาล มีน้ำตาลเข้มๆไล่สีบาง คิ้วคือตรงเลย คิ้วตรงดิ่ง วันนี้ไม่ทำคิ้วตั้งนะคะ แล้วก็สีแก้มก็จะเป็นแบบชมพูพีชละเลื่อละเลื่อนะคะ สีคล้ายๆกับสีปากเลย ก็เดี๋ยวจะลงสีแก้มในตอนนี้นะคะ จะลงเป็นตัวซอง ตัวนี้จะเป็นของ Nami Makeup ค่ะ เขาออกอะไรมาใหม่อีกแล้วจ้า ออกของเล่นมาใหม่ ออกเก่งมากจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็น Nami Makeup Pro Seoul Glam Glossy Creamy Tint นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์สามสี Note Pink นะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่สี่สีด้วยกันนะคะ ที่หยิบตัวนี้มาคือสามารถทาได้ทั้งเปลือกตา ทาได้ทั้งแก้ม ทาได้ทั้งปาก คือครบมากๆเลย และคือเนื้อดีมาก เป็น lip tint ที่เป็นเนื้อแบบ creamy เนื้อดีมาก แล้วสีทำออกมาน่ารักมากนะคะ เนี่ยดูสีสีน่ารักมาก อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ เดี๋ยวตี้จะขึ้นสวอตให้ดูทั้งสี่สีแล้วกันนะคะ เนี่ยเราสามารถที่จะแบบเกลี่ยเกลี่ยได้ มันก็จะเป็นสีแบบละเลื่อละเลื่อแบบนี้น่ารักมากเลย แล้วชอบสีซองด้วยเขาทำเป็นแบบโฮโลแกรมวิงวิงแบบนี้สวยดีนะคะ ถ้าที่ดูในรูปการ์ตูนเนี่ยเขาจะเน้นทาในช่วงบริเวณนี้นะคะ ใกล้ๆกับตาหน่อย แล้วก็จะทาตึบๆลงไป ค่อยๆแตะนะ pigment เขาคือแน่นมากเห็นปะน่ารักมาก แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยวงกว้างออกมา สีน่ารักจริงๆ พอมีสีแก้มแล้วก็ทำให้หน้าดูสดใสขึ้นมาเลยนะจ๊ะ แป้งฝุ่นนะคะ วันนี้จะเน้นให้หน้าแบบกระจ่างใสก็เลยหยิบตัวนี้มานะคะ GIVENCHY เบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยากได้งานผิวหน่อย พออ่านการ์ตูนเรื่องนี้แล้วทำให้แบบย้อนมานึกถึงตัวเองเนาะเออผู้หญิงทุกคนมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่เราแบบหัดแต่งหน้า มันก็จะมีช่วงที่มันพังอะไรเงี้ย <laughs> หรืออาจจะเป็นแบบวันแรกที่เราหัดแต่งหน้าไปเรียนไปพบปะเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย เรามาที่งานคิ้วกันเลยดีกว่านะคะ คิ้วเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นคิ้วแบบ Korea นะคะ เป็นคิ้วตรงๆ แล้วก็เป็นคิ้วที่แบบว่าสีอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะ drop ให้มันอ่อนๆกว่านี้หน่อยนะคะนัตตี้เลยจะใช้ดินสอเขียนคิ้วจากเขียนคิ้ว คิ้ว ดินสอเขียนคิ้วจากแบรนด์ Ver แปดแปด Fast and Sharp Waterproof Eyebrow นะคะ เป็นสี แปดสอง นะคะ สีน้ำตาลนะ แต่ว่าเขาทำมาสองสีด้วยกันนะคะนัตตี้มีอีกหนึ่งสีด้วยนะคะ นั่นก็คือเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เดี๋ยวตี้จะเขียนให้ดูทั้งสองสีนะคะ ถ้าใครไปซื้อคือเขาจะมาในรูปแบบนี้นะคะ ในหนึ่งแท่งนะคะจะมีหนึ่งด้านที่เป็นดินสอตรงนี้ แล้วก็หนึ่งด้านที่เป็นแปรงนะคะ ให้เรา blend ได้ ตัวนี้จะเป็นสี brown หัวดินสอก็เป็นแบบตัดแบบนี้ทำให้เขียนง่ายนะคะ สี brown นะคะ สีธรรมชาติมาก เขียนนุ่มลื่นดี อันนี้สีน้ำตาลเข้ม สีดีนะ ตัวนี้เข้ามาในรูปแบบ auto ด้วยเราไม่ต้องเหลานะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้แปรงขยี้นิดนึง <laughs> เพราะว่าเรามีแบบคราบ บี บี หรือว่าแป้งฝุ่นนะคะ ปัดปัดออก อ๋อ แต่นัตตี้ลืมบอกไปนะคะ สองสีนี้เนี่ย คือสีน้ำตาลเข้มอ่ะเขามีขายอยู่ในเซเว่นอยู่นะคะ แต่ว่าสีน้ำตาลเนี่ยเราต้องไปซื้อใน Facebook ของ Ver แปดแปด นะคะ แท่งละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขียนไปตรงๆเลย ตัวนี้ติดทนนะคะ กันเหงื่อกันน้ำมากๆ ต่อไปนะคะเราจะใช้แปรงในการ blend blend นะคะ เราจะได้สีที่มีความแบบฟุ้งๆ เขียนลื่นเขียนง่ายดีนะคะ แล้วก็ตัวแท่งเขาอ่ะมันนุ่มอ่ะ มันนุ่มๆดีอะค่ะทุกคนมันไม่บาดคิ้วดีด้วย แค่นี้เราก็จะได้คิ้วที่นะมีความแบบตรงๆแล้วนะคะ แต่ว่าคิ้วนัตตี้ยังเข้มอยู่ คือในการ์ตูนอะคิ้วสีค่อนข้างอ่อนนะคะนัตตี้ก็เลยจะใช้มาสคาร่าปัดคิ้ว เพื่อย้อมสีขนคิ้วของเรานะคะ ตัวนี้นัตตี้ซื้อจากที่ญี่ปุ่นน่ะ Eyebrow Beaute เบอร์ศูนย์สองนะคะ เราไม่ได้เขียนคิ้วแบบนี้มันนานมาก <laughs> ช่วงนี้แบบนัตตี้จะเขียนตั้งๆอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับงานตานะคะก็คือว่าดูในรูปเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเน้นให้ตาที่ดูกลมโต เป็นการแบบเปลี่ยนลุคไปเลย เปลี่ยนลุคของเขานะคะ จากคนที่แบบไม่แต่งหน้ามาแต่งตาแล้วทำให้ดวงตาดูกลมโตดูหวานขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มอะไรอย่างนี้นะคะนัตตี้อ่านมาเขาก็บอกเลยนะว่าเขาใช้สีน้ำตาลนะคะนัตตี้จะใช้ palette Jovina Coral นะคะ ใช้สีน้ำตาลสองสีนี้นะคะ เนี่ย the best มาก I love palette นี้ <laughs> ใช้สีน้ำตาลตรงนี้ก่อนนะคะ สีน้ำตาลตรงนี้ก็จะลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย มันจะเป็นการปรับดวงตาของเราให้ดูกลมโตแล้วก็คมเข้มขึ้นด้วยนะคะ คนแต่งเรื่องนี้คือเขาเอาชีวิตตัวเองมาเขียนปะ รู้สึกว่าเขาเหมือนในการ์ตูนมากเลยอะหน้าตา ผม หุ่น เหมือนในการ์ตูนเลย แล้วก็ใช้สีเดิมเมื่อกี้นะคะ ลงที่ใต้ตาด้วย เพราะว่าเราเห็นตรงช่วงหางตาของเขาตรงนี้เขาลงสีน้ำตาลหนักมาก เพื่อให้ดวงตาดูโต ฉันใช้เวลาช่วงปิดเทอมในการฝึกแต่งหน้า และแบบเปิดเทอมมาแบบสวยเชงมากจ้า คิมจุกยอง และที่ชอบอ่านผิดเป็นคิมยุกจอง แตกต่างกับวันแรกที่นางแต่งไปเรียนมาก <laughs> วันแรกคืออะไร หน้าก็พอคอไม่ต้อง ต่อไปก็จะใช้อีกหนึ่งสีนะคะ คือสีน้ำตาลเข้มนะคะ Deep C เน้นๆแบบห่างๆตาแหละ glitter ตรงนี้หน่อยๆนะคะ ให้ดวงตาเป็นประกายแล้วจะทำให้ขนตาของเราอ่ะมันดูเด่นชัดขึ้น นัตตี้ก็จะแตะ ตุ๊บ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 กลางเปลือกตานะคะ เบาๆนะคะ ต่อไปนะคะคือดูตรงใต้ตาเขาเนี่ย ใต้ตาเขามันมีความสว่างวาบขึ้นมาเลยนะคะ เราก็เลยจะใช้ glitter glitter ตัวนี้เป็นของ three C E นะคะ Glitter Shot ลงใต้ตา อายไลเนอร์นะคะ จริงๆในการ์ตูนนะเขาใช้กาวติดตาสองชั้นด้วยนะคะ แต่ว่าเรามีอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ใช้นะคะเขาไม่มีนะคะตาสองชั้น เขายังบอกเลยว่า แม่หนูอยากทำตาสองชั้น <laughs> สำหรับอายไลเนอร์นะคะ สีดำนะที่ใช้เป็นอายไลเนอร์ของ Canmake ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อทำให้ดวงตาของเรานี่ดูคมขึ้นนะคะ ก็เลยจะใช้สีดำสนิทเลย อย่างนี้นะคะเบาๆ แต่ในการ์ตูนเขาก็แต่งตาแบบเขียนตาแบบใหญ่อยู่นะ แต่คือเขาตาโตไงในการ์ตูนนะถ้าเราจะเขียนแบบใหญ่มาก อย่างเขามันก็ไม่ได้ อืมมันก็จะทำให้เส้นขอบด้านในอ่ะ มันชัดมาก แล้วก็เขาจะมีแบบวิงหางนิดนึงนะคะนัตตี้จะใช้เป็นอายไลเนอร์ของ D.UP นะคะ แต่ว่าจะไม่ใช้สีดำนะ เพราะว่าอยากให้ดวงตานี้ดูหวาน ก็เลยจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ เราก็จะเขียนมาตั้งแต่ช่วงหัวตานะคะ อายไลเนอร์เขาเขียนไปตามรูปตาของตัวเองอะวิงหางนิดนึง ขอบตาล่างเขาค่อนข้างเข้มจังเลย เดี๋ยวตี้จะใช้ไลเนอร์ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะของ Canmake เอามาระบายข้างล่างนะคะ ระบายแบบไม่ต้องชิดกับขอบตานะคะ เพราะว่าเราอยากให้ตาเราดูโตขึ้นนะคะ นี่นะคะ กับข้างนี้มันก็จะดูแบบ ตาจะดูใหญ่กว่าความเป็นจริง ต่อไปเราก็จะดัดขนตานะคะ ก่อนที่เราจะมาปัดมาสคาร่าเราจะมาติดขนตาก่อนนะคะ ขนตานัตตี้เลือกใช้เป็นขนตาที่เป็นช่อๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นธรรมชาติ แล้วก็เราสามารถ control ได้ว่าเราอยากได้แบบลูกตาอะไรยังไงนะคะ ตัวนี้จะเป็นจาก BlingBlink Lashes นะคะ แต่ว่านัตตี้จะเน้นแบบห่างๆตาหน่อย นะคะ เพราะว่าเราเห็นหางตาของคิมจูกยองนะคะฉ่ำ <laughs> ใช้กับกาวติดขนตาปลอมของ COSLUXE ค่ะ แล้วติดขนตาปลอมก่อนค่อยปัดมาสคาร่านะคะ มันจะได้แบบเข้ากันเป็นธรรมชาติ เราหยิบมาหนึ่งช่อนะคะ เล็กๆ แล้วก็ลงไปที่หางตา ตึง ช่อต่อไปนะคะ เล็กๆเหมือนกัน แล้วก็จะติดถัดมา แต่ก็ไม่ต้องใกล้กับช่อเมื่อกี้สักเท่าไหร่นะคะ เห็นปะ หางตามาแล้ว หันมา ค่ะ เรียกฉันเหรอคะ ที่ว่าดีนะ ติดติดขนตาแบบแค่หางตาน่ะ อืม มันจะไม่ทำให้เราแบบรำคาญอ่ะ มันจะไม่หวนหวยอะค่ะทุกคน หวนหวยภาษาอีสาน มันจะไม่รำคาญอ่ะ มันจะไม่เคืองอ่ะเออเราติดขนตาแค่ช่วงบริเวณหางตานะคะ ก็จะทำให้ตาของเรานี่ดูหวานขึ้นนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาปัดมาสคาร่ากันจ้า มาสคาร่านะคะนัตตี้ใช้เป็นของ Canmake นะคะ ใช้สีดำสนิทเลย เราก็จะเน้นปัดมาสคาร่าในขนตาจริงๆของเรานะคะ ให้มันเด้งขึ้นมา ส่วนมากนัตตี้จะไม่ค่อยปัดโดนขนตาปลอมเท่าไหร่นะคะ ว่าเราจะได้เก็บไว้ใช้ได้หลายๆครั้ง ขนตาปลอมเราแค่แบบเบากรุบๆแต่ว่าพอปัดมาสคาร่าขึ้นมาแล้ว โอ้โห ฉ่ำมาก ต่อไปนะคะ ปัดที่ขนตาล่างด้วย ต่อไปนะคะเราจะมาสร้างขนตาหลอกๆที่ขนตาล่างด้วยอายไลเนอร์นะคะ เน้นแบบช่วงแบบห่างๆตา เราจะสร้างขนตาหลอกๆจากเส้นไลเนอร์เส้นที่สองที่เราเขียนนะคะ มันก็จะเหมือนแบบขอบตาเราจริงๆ เราต้องใช้ศิลปะเพื่อแต่งแต้มให้เราเป็นนางฟ้าในวันนี้นะคะ ต่อไปก็จะมา shading กันนะคะ นัตตี้ใช้เป็นของ ดี ดี ซี ใช้สีนี้นะคะ งัดดั้งขึ้นมาอีก ไฮไลท์เหรอ ไม่รู้เขาใช้ไหมเหรอ หน้าเขาแบนไปหมด <laughs> ชีวิตจริงเราจะใช้นะคะนัตตี้ใช้เป็นของ ทรี ซี อี Strobing Skin Palette นะคะ สีที่ใช้จะเป็นสีนี้ค่ะ ตรงที่สันจมูก ว้าว พุ่งขึ้นมาเลย ใกล้เป็นคิมจุกยองหรือยัง เรามาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการทาปากนั่นเองนะจ๊ะ ปากเนี่ยเขาก็ชอบใช้เป็นแบบว่า tint ๆนะคะนัตตี้ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะจ๊ะ ที่เราเอามาทาแก้มนั่นแหละ Nami Makeup Pro Seoul Glam Glossy Creamy Tint นะคะ ที่นัตตี้บอกไปว่าเขามีตั้งสี่สีนะคะ จะบอกว่าสีเขาทำออกมาดีมากจ้ะทุกท่านค่ะ เราลงแก้มเบอร์สามใช่ไหมเนี่ยสียังชัดแบบขนาดลงแป้งฝุ่นทับไปแล้วสียังแบบชัดสดใสขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นสวอตสีให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับสีสี สีสีนะคะทำออกมาสวยมากนะ เบอร์หนึ่งนะคะ Cherry Red เนี่ยจะเป็นโทนที่เป็นแดงก่ำนะคะ จะให้ความรู้สึกที่แบบหรูหรา มีความแบบผู้ดีโฉบเฉี่ยวนะคะ เบอร์สองนะคะจะเป็นสี Smoke Orange นะคะ จะเป็นโซนแบบว่าส้มอิฐนะคะ จะเป็นแบบคุณหนูแบบสายมั่นแบบ fierce fierce นิดหนึ่งนะคะ เบอร์สามนี่จะเป็นสี Nude Pink นะคะ จะเป็นแบบว่าอ่อนหวานน่าทะนุถนอมนะคะ ซึ่งเราก็ใช้สีแก้มเบอร์สามเหมาะพอดีอ่อนหวานนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายเบอร์สี่จะเป็นสี Peachy Coral นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าคุณหนูขี้อ้อน น่ารัก <laughs> ซึ่งนัตตี้ก็เลือกสองสีมาใช้นะคะนั่นก็คือเบอร์สามแล้วก็เบอร์หนึ่งนั่นเองเราจะลงเบอร์สามทั่วริมฝีปากนะคะแล้วก็จะต่อด้วยเบอร์หนึ่งเลยจ้าเบอร์สามก่อนนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากนะคะเห็นปะ ทาแล้วแบบปากดูมีสุขภาพดีและกลบสีปากได้ดีมากด้วยมีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ ีนะคะ ปากฉ่ำมากเอาอีแล้วก็จะเว้นๆด้วยนิ้วมือของเรานี่แหละอ๋อแล้วเขามีส่วนผสมของ cocoa butter ด้วยนะคะบำรุงริมฝีปากของเราให้ชุ่มชื้นสังเกตเลยว่าทาปุ๊บแล้วเนี่ยปากดูสุขภาพดีทันใด สีนี้ดีมากทาแล้วฉ่ำเหมือนเหมือนนัตตี้ไปเติมฟิลเลอร์มาอีกซีซีหนึ่งอะจริงๆก็เติมมาแต่เหมือนไปเติมมาอีก <laughs> ชอบแบรนด์นี้ทำลิปมาทีไรก็ปังจริงๆอยาก collab กับเขาบ้างเขาอาจจะได้ยินที่นัตตี้พูดนัตตี้อยาก collab นัตตี้อยากมีสีนัตตี้พลอย <laughs> ต่อไปนะคะเราจะลงเบอร์หนึ่งนะคะที่ด้านใน โอ้ยดีอ่ะ Oh my god เสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะลืมบอกไปนะคะราคาของลิปนามิตัวนี้สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะหาซื้อได้เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นจ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับการแต่งหน้าลุคคิมจูกยองนะคะต่อไปเนี่ยก็จะไปทำผมแล้วก็ใส่เสื้อให้เหมือนนิดนึงนะคะเดี๋ยวกลับมาจ้า
I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter.
คะเรียกฉันเหรอคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยกับลุคนี้นะคะนี่ก็คือความลับนางฟ้านะคะนั่นก็คือการแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าของเรานั่นก็คือการแต่งหน้านั่นเองนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับคลิปนี้นะคะชอบกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าอยากให้นัตตี้แต่งลุคนั้นลุคนี้อะไรอย่างนี้เผื่อนัตตี้จะไปหามาแต่งตามให้ทุกคนได้ดูนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ เราลงทุนแสกข้างผมเลยนะปกติเราแสกกลางนะอันนี้เราต้องแสกข้าง